สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราแก๊ง
สวัสดีครับ
กะเพราหมู
กะเพราหมู
<laughs> ดีเลยมาก แต่ละคนกะเพราหนึ่งกะเพราสองกะเพราสามขึ้นมาอย่างนี้ ก็
Yeah.
พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับการ React คราวนี้จะเป็น announcement เซนบัสึของ second single ของ Last Idol Thailand นั่นเองค่ะ
เย
โอ้
้
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ใช่
ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นมาล้างหน้าเลยครับผม
เป็นวันที่เรารอคอยนะคะ
สุดปัง
หลังจากมีประกาศสำคัญที่ประกาศมาว่ามีซิงสองเนาะของ Last Idol แล้วเขาก็บอกว่าวันที่ 1 กันยาจะมีประกาศเซมบัสึ
ได้
อย่ารอช้ากันดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
ไปค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมา พูดความรู้สึกทีหลัง
Let's go
เพราะว่าตอนนี้รอไม่ไหวแล้วอยากรู้แล้วว่าใครติดเซมบ้าง เอ๊ะเห็นว่ามี Copying Song ด้วย ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
เย
จัง
้
มาแล้วก่อนน้องผมยินเสียง
เออ เปลี่ยนลำดับแสดงว่า
แล้วของน้องพอดูในไหนเนี่ย
น้องฟ้า
เซนเตอร์
เอนเตอร์
พี่อา
พี่ไอ พี่หนุ่ม
สี่ขนมหวาน
เก๋
พี่เก
พี่เก๋
๋
สาวน้อย
สนะ
มาด้วย
ผมสาวเนาะ
พี่นี่ครับ
เจจิมี่ อุ้ยสามจิ๋ว
จี
พี่จี
มาสาม
จี้
ค่ะ
สองคนแล้วอ่ะจีจี้
โอ้ยน้อง
อ้าวเลมี
พี่พี่เก๋
่
ดาริยา
จีมี่
โอ้มิมี่
11แล้ว
พี่มุก
12
center ทุก
อ่า center
คน center
เออแต่
โอ้โหตุ้มนุ่มครับผม้
โอ ย
ตีหน่อยลูกแม่
ตุ้มนุ่มตุ้ม นุ่ม
เอ้ย
ต้นเป็นเซน
เพลงร้องเพลงร้อง
อ้าว
สุดยอด
เฮ้ยเพลงรองประกาศเลยปะเนี่ย
เนี่ย
เพลงแรก
อ๋อซิงลองซิงลอง
เอามี
นี่หนึ่ง
มีสอง
โอ้พี่มุกพี่มุก
สี่สอง
ต้นน้ำอีกแล้ว
สองเพลงเลย
เอ้ยใครเธอ
สี่ใช่
เย้
พี่ไอ
บุพี่ไอสองละ
สองเพลงแล้ว
รันมารัน
รันมารันมา
รันหน้ามาแล้ว
มา
หุยเซนสองละเซนสอง
เริ่มสองเพลงแล้วนะ มินนี่ก็สองเพลง
มินนี่สองเพลงละ
โอ้
แล้ว
พี่ก้อยพี่ก้อย
ไก
เกรซเกรซ
คนรอ
เกรซ
คุณรอ
หุยเพลงนี้เหรอ
เพลงอะไรอ่ะ โอ้
เออ
ฮักคาราฮาจิเมโ
ฮักคาระฮาจิเมโย
ลิโอ
ย
เอ้ย
โนเนโน
นี่ไม่เคยฟังอุ้ยแต่ว่า
โนไวทีดี
บีทสดใสดีนะ
อุ้ยมีอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยต่อเลยเหรอ
มีอีกเหรอ
เอ้ยมีกี่เพลงเนี่ย
เพลงสองเพลงสอง Popping Song เพลงที่สามแล้วดิ
เฮ้ย
เอาดีมีกี่เพลง
นี่เพลงที่สามแล้วใช่ปะ
เพลงที่สาม
โอ้
เฮ้ยมีมิ
อุ้ยมิมี่มิมี่สองอ่ะ
น้องฟ้าอีกแล้ว
น้องซูเปอร
อุ้ยฟ้าอีกแล้ว
อุ้ยฟ้าสองแล้ว
น้องยก
หงหยก
หงยก
พี่เราแจ๊
ว้าว
พี่ยองแจนพี่ยองแจน
ลูกแม่
พี่ตาล
พี่ตาลมาแล้ว
พิมพ์พิมพ์พิมพ์พี่ว่าน
อุ้ย
อุ้ยคุณพี่
พิมพ์
คุณโซลี่คุณโซลี่พี่หยด
เพลงอะไรอ่ะ
อุ้ยมีแต่เพลงชอบเลยอ่ะ
น้อยจัง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ ตึง
เฮ้ยต้องไปฟัง
อุ้ย
เพลงนี้
เพลงดีจัง อุ้ย
โอ้โดเรคุไลสุกินิดาเร
อุ้ยเพราะ
กลิ่นอายแบบเพลงถนัดถนัดของอากิพีเลยเพลงแนววันนี้
โอ้
โอ้
เพราะเลยเพราะเลย
ใช่เพลงนี้ชอบมาก
แต่ Last I อะแปลเพลงสวย
เฮ้ย ยังมีอีกเนี่ย
เฮ้ย
มี
ยังมี
ไม่หยุดว่ะไม่หยุดว่ะ
ทั้งบัม
พี่จี้พี่จี้บอกเพลงนี้
จีจี
จีจี้ สาวน้อยอีกแล้ว
สวยสองแล้ว
ไม่ บ้างอ่ะ
คุณหนู
ไม่บอกใช่ปะ
คุณหนู
ไฮเวย์
เฮ้ยไฮเวย์ไฮเวย์ติด
เฮ้ย เอ้ย
คุณหนู
มาแล้วมาแล้ว ไป
ไม่ อุ้ย
เอ้ย
สาย vocal
เอ้ยชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
โอ้
โอ้เพลงซึ้งนะเนี่ยช้าเลยเนี่ย
ใช่ใช่เพลงสาย vocal เลย
เอ้ยดนตรี ดีมากอะ
โหขนลุกเลย
โอ้คานาชิอุตาวะโมอุตาวะไน
คานาชิวตาวะโม
ดีดีเพลงนี้ดี
แต่ดูจากเมมเข้ากับเมมนะเพลงเนี้ย
เพลง ใช่
เอาจริง
เพลง vocal ของอาไซเพลงเนี้ย
เลือก
ฮา
แบบ
ดูดิ
ที่ฮาว่าเออ
เมมโมคอเลยอ่ะ
จริงไฮเวซีโมนไข่นะสาวน้อย
ใช่ น้องฟ้า
ฮะ
ก็
เพลงที่สี่เพลงที่สี่แล้ว
เออ
โอ้โห
ห้าเพลงแล้วนะ
หาเพลงแล้วนะครับหาเพลงแล้วเรมี่
เลมี่
อ่า
เอ้ยแล้วใครเอลลี่เหรอ
น้ำหวานน้ำหวาน
ขนมหวาน
พี่เก
พี่เก๋พี่เก๋
๋
เก๋
เย้
ฮะแค่นี้เหรอสมาชิก
โห สี่คนเหรอ
สี่คนใช่ใช่สี่คนหรือเปล่าใช่ไหม
เฮ้ยเพลงแบบโอ้
เพลงออกแซ่บๆหน่อยเพลงนี้
โอ้
เอ้ยเพลงนี้คนน้อย
อุ้ยแซ่บอ่ะ
เพลงนี้
ให้แต่เยอะกว่าสามจิ๋วนะ
โอ้โห
อุ้ยอาทวัน
เฮ้ย
อาคุมะโนะ
รอ
โมเดล
ดิว
ได้กับสามจิ๋วอะ
แซ่บแน่
รอความแซ่บรอความแซ่บเลย
ทีนี้เล็ก
อุ้ยคนสวยอยู่
มาดู
เฮ้ย Under Member Song ว่ะ
ด้วยกันนะแก
เฮ้ยมีแถม
โอ้ my god
โอ้
นี่ก็หกเพลงแล้วปะ โห
ตื้อตื้อตื้อ
มา
ก็เพลง
ตื้อ
บูชิ
นี้
ตื้อตื้อตื้อ
กิรุ นากาเรบุชิ
ทูสิตา
เอ้ยเพลงนี้เคยถามพี่กั
มาบูชิ
เคยส่งให้เพลงเนี้ย
ซูกิรุ นาราเรโบชิ
ใช่ใช่ เออ
อุ้ยจะประกาศเมมเลยปะ
ตื้อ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 
มัน under ทุกเพลง under ที่ไม่ติด ในเพลงก็คืออยู่เพลงนี้หมด
ใช่
อืม
มีใครไม่ติดบ้างอ่ะ
อ๋อ
ต้องมาย้อนดูเอาใช่ไหม อ่าฮะ
หมายถึงว่าคนที่ไม่ติดเซมเพลงแรกอะเหรอ
น่าจะหมายถึงลงถึงเพลงรองได้ปะ
แต่ว่าใน official ที่ลงเมื่อกี้ที่เป็นรูปอะมันมีชื่อบอกนะว่าใครติดบ้าง
อืม
เข้าเลยสิคะก็เข้าเลยสิคะ
โอ
มัน้มีอะไร
อ่าเข้าเลยดีกว่า
ชื่อบอก
อ่ะ
Official
นี่ไง
เขาเขาลงแล้วใช่ไหม
มีไฮเวย์ชาชาไมเกตหงหยก แจนลันมาพีม
ลงแล้วนะ
อืม
โอน
ว้าว
พิมหยดน้ำตาลก้อย
อ๋อ
อืม
ก็น่าจะคนที่ไม่ติดเพลงหลัก
อืม
อืม เอ้ยแต่เพลงก็เหมาะกับน้องนะ แบบเพลง
อืม
ดีมาก
แบบดนตรีดีมากถ้าเอาไปแปลไทยคนน่าจะเข้าถึงได้เยอะ
รอฟังเลย
ใช่รู้สึกว่ารอบนี้เลือกเพลงมาแบบว่า beat ไม่ได้เร็วจนเกินไปอ่ะแล้วก็แบบว่า
อืม
beat กลางๆคิดว่าแปลออกมาแล้วแบบว่าคำมันน่าจะฟังง่ายน่าจะแบบว่า
อืม
แล้วก็ด้วยความ
นี่นี่นี่ ได้มารายชื่อและรายชื่อคือคนที่ไม่ได้ติดเพลงเซ็มบัตสึทั้งหมดก็คือมีไฮเวย์มีชาชาไมเกสของหยกแจนรันมาพิมพ์สีมูลพิมพ์สักหยดน้ำตาแล้วก็ก้อย
อืม
เพลงสุดท้าย
อ๋อทุกคนที่ไม่ติดเพลงเซมอะมารวมเพลงนี้
ที่ไม่ติดเพลงแรกอ่ะเออที่ไม่ได้ติด
อ๋อ
อ่า
เซมเพลงแรก
อืม
เพลงรวมที่ไม่ติดเซม อ่ะฮะ
ก็
ก็โอเคเลยนะอุ้ย
ค่ะส่วนใหญ่สองคนนึงก็จะได้ร้องสองเพลงถูกไหมส่วนใหญ่
ใช่ใช่
ใช่เขียนซ้ำสอง
แล้วก็ แบบว่ามีเพลงหลักแล้วก็เพลง
อืม
ไอ้นี่อีก อุ้ย ก็ถือว่า
อืม
Last I ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของแบบว่ากระจาย airtime แล้วก็กระจายเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกแบบเพลงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยให้น้องได้อย่างดีเหมือนเดิมเลยนะแม้ว่า
อืม
อืมอืม
แบบว่า
ไป
จะแบบว่าพูดว่าแบบเซ็มบัตสึเพลงหลัก16ไม่เท่าไหร่13ปะ เพราะเมื่อกี้นั่งนับมันประมาณ12 13เนี่ยแหละ พอกรีดเราก็ลืมไปละ เพลงแรกเหมือนจะมี10
สิบสองสิบสอง สิบสองคน
เพลงแรกมี12คนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าทำให้รู้สึกว่าแบบแบ่งแยกจนขนาดนั้นน่ะ ไม่แน่ใจนะเพราะว่าขนาดตอนที่แบบประกาศตอนว่าโพเทียเป็นแบบ
อืม
unit หลักแล้วก็ unit อื่นๆเป็น unit รองแต่ว่าการแบบว่าโปรโมทเขาก็ยังแบบเท่าเทียมกัน
อืม
ถือว่าทำได้ดีเลยเรื่องนี้สำหรับเราสำหรับ Last I นะ เราโอเคมาก หุ้ยดีจังเลยอ่ะ รอ
รอฟังเลย
Last I ใช่รอคำแปลเพลงอ่ะเพราะว่านี่
แต่มา
อยากฟัง
ส่วนตัว
อืม
แล้วอ่ะ
นี่ชอบมากกับการแบบแปลเพลงของ Last I เพราะว่าคำเขาสวยแล้วก็แบบ เนื้อหาไม่ขัดหู
เขาแปลดีนะแปลดีจริง
ใช่
เรียบเรียงสวย
แปลดีจริง แต่ด้วยแบบว่าสำหรับนี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่ง กลิ่นอายมันจะแบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยคนที่แบบว่าไม่ได้ฟังฝั่งเจใช่
อืมเพลงมันเร็วไง แหละ
อืม
คนที่ไม่ได้ฟังฝั่งเจก็จะแบบว่าอาจจะแบบเข้าถึงได้ยากหน่อย
อ่ะ
อืม
รอบนี้ฟังจากบีทแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบว่าย่อยง่ายขึ้น
อืม เรียกแฟนคลับได้ไปอีกอ่ะ
ใช่ตกคนนอก
จริง
คิดว่า
จริงๆต้องบอกอืมอ่ะน้ำพึ่งก่อนน้ำพึ่งก่อน
คิดว่าน้องจะไปร้องเชียงใหม่ไหม
เออเออรอรุ้นเนี่ย
นี่ว่าร้องไม่งั้นไม่งอแงกันขนาดนั้นหรอ
ร้องร้องแน่
เขาบอกเซอร์
กว่าแบบให้ไปอ่ะ
เขาบอกเซอร์ไพรส์อ่ะ
เออเชียงใหม่อ่ะ
ๆใช่ใช่ คือ
งานเชียงใหม่มัน
อุ๊ย
special มาก
อ่า
จริงๆต้องบอกว่าเพลงที่แบบพอแบบเราไปดูจริงๆนะ
<laughs> ไม่รู้
อย่างเพลงเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าเพลงเนี้ย ที่ชื่อว่ามาบูชิอ่ะมันเป็นเพลงของอัลบั้ม Everything Will Be Alright คือเป็นซิงเกิลถัดไปซึ่งเพลงเนี้ยจริงๆมันร้องแบบเป็น Last Idol Family อ่ะคือเพลงไหนที่แบบ Last Idol Family ร้องอ่ะอย่างถ้าเราไปดูคอนเสิร์ตอย่าง ที่เป็น Last Light อ่ะเพลงเนี้ยคือตอนน้องร้องอ่ะ ในคอนอ่ะคือร้องไห้กันแล้วอ่ะคือเพลงเนี้ยความหมายมันดีมากๆก็รอเหมือนกันว่าแบบเออแปลไทยจะดีขนาดไหนก็เป็นเพลงน่าจะแบบให้กำลังใจแบบ member ด้วยแล้วก็พวกเราด้วยเหมือนกัน
อ
อืมื
ม
รอติดตามเลย
รอดูสดเลยฮะ
นี่
เออ
เพราะว่าอย่างเพลงให้กำลังใจ
แบบ ทั้งเนื้อเพลงทั้งอันเนี้ย
ใช่ใช่ เพลงให้กำลังใจซิงแรกก็
อืม
Someday ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะ
อืม
จริง
จนมีคนจนบูเทอร์มอลขอไปทำเวอร์ชันอ่ะ
โคตรดีเวอร์ชันบูเทอร์
อืม
ดี
ดีจร
มอลอ่ะ
ดีจริง
ิง อ่ะต่อเลยค่ะสกาย
อ่ะสกาย
ครับ อะไรนะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อดีครับผม ยังอึ้งที่ต้นน้ำเป็น center อีกซิงเกิลหนึ่งอยู่เลยครับเนี่ย
เฮ้
ดีใจเนาะ
ย
ภูมิใจอ่ะ
ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยต้นน้ำดีใจด้วยเย้ คนต่อไปครับผม
อะไรคะพี่ว่าน
ครับผมก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับน้องทุกคนด้วยนะครับที่ติดเซม
เอ้ย
เพลงหลักครับผมโดยเฉพาะคนที่คุณก็รู้ใคร
เฮ้ย
<laughs>
อีกแล้ว
โอชิ
ครับผม
อีกแล้ววันนี้อีกแล้ว
ค่ะ
โอ
โอชิ้ค่ะ
ย
อ่า ตีน้อยนี่แหละ ที่ติดเพลงหลักเป็น
อ่า
อ๋อ
center ด้วย ครับผมลูกของพวกเรา เฮ้ย <laughs>
ลูกของพวกเรา
ดีน้อยลูกแม่กรี๊ดกันจนแบบว่าได้ไปออกงานวันแม่นะ
ก็ ก็ดีใจ เหมือนกันครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ออกกันครับผม
ค่ะ
จริงๆก็บอกว่าถ้าตอนที่เราดู Last Light อะอย่างเพลงมาบูเชียมันจะมีท่อนที่เป็นท่อนฮิตอะชื่อติงสตาร์เออแต่คุณถ้ามีท่อนเนี้ยอ่ะ
อืม
อยากฟังมากๆแบบ อุ้ยชอบเพลงนี้มากถ้าในทั้งหมดที่แบบประกาศมานะชอบเพลงนี้ที่สุดละ
อืมอืม
อืมรอดูเลยครับ
สำหรับคนที่แบบว่าติดตามฝั่งญี่ปุ่นมาก่อนก็หรือว่าฟังเพลงฝั่งญี่ปุ่นมาก่อนเขาก็จะแบบว่ามีความคาดหวังเนาะมีเพลงโปรด
อืม
ใช่ใช่
ดิฉันที่ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ใช่จะมีเพลงโปรดอยู่
<laughs>
ผมก็รู้จักไม่กี่เพลงนะฮะ
<laughs> นี่ไม่รู้จักเลย อ่ะมาค่ะต่อค่ะพี่เบนซ์ค่ะ
เราเหรอนี่เห็นไหมคือจะบอกว่า เราคาดหวังกับ การแปลในเพลงแล้วกันเพราะว่า มันในเพลง Last Eye นี่ก็คือเราฟังเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันจะมีอยู่สองเพลงที่ในมือถือเรา list ไว้ตั้งนานแล้วแหละว่ามันเป็นที่เอ้ยชอบมากมันไม่ขึ้น ก็คือมันมีเพลงของ Seishun Continue ก็คือเพลงที่เราคาดหวังเนาะแล้วอีกเพลงหนึ่งก็คือมาบูชิชิกาสึเนี่ยแล้วคือแบบ
อืม
อ่าขอเดียวกัน
ตั้งแต่เมโลดี้แล้วชอบเมโลดี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือแบบเฮ้ยฟังครั้งแรกคือติดหูเลยแล้วแบบพอแบบได้รู้ว่าเป็นเพลงแบบเพลง Under Song ก็คือแบบเฮ้ยมันเป็นเพลงนึงที่
อืม
อันนึงสำหรับเซมบัสึอันนึงที่ไม่ใช่เซมบัสึเลยรู้สึกแบบอุ้ยมันเป็นเพลงที่ดีทั้งคู่เลยนะก็เลยรู้สึกมัน เป็นเพลงที่มีความหมายดีก็รอฟังว่าภาษาไทยจะเป็นยังไงเนาะ ฮะ
อืม ครับ
เยี่ยมเลย
นี่ อันนี้เป็นอะไรเป็นผมหายไปอีกแล้ว
อ้าว <laughs>
เราชูชิงฟ้าเราก็จะเป็นนี่ท้องฟ้าเป็นดวงดาวนี่แล้วผมก็หาย
นี่
นี่
ดาวด้วย
ความหมายดีมาก
หน่อยหน่อย
โคตรเท่
ความหมายดี
ก็
อ่
มาก
แต่
า
อันนี้จำไม่ได้เองหรือเปล่าเพราะว่าเพลงรองแต่ละเพลงยังไม่ประกาศ center ปะ
เซนเตอร์
อืม
ได้
ประกาศแค่เซม
ใช่
ประกาศแค่
อ่ะ
คนที่ติดไงยังไม่ได้ประกาศ center
เออเอามา
Official เธอ
เอ็นแน่แน่
เอาอีกแล้วนะ เรื่องทำให้ตื่นเต้นเนี่ย
แต่แรก
เฮ้ยแต
เก่งนักนะ
่เพลงอาคุมะโนดิวอ่ะมันเป็นสี่คนนะ แต่อยากดู position เลยอยากดู
ใช่
แต่คือเราก็ยังไม่รู้ไงว่าแบบว่าใครเป็นแบบ
position สี่คนเลย
center position ของแต่ละเพลงเพราะอย่
อืม
อืม center คู่เปล่า
างผลไม้อะ อย่างผลไม้ก็มี3คนก็มี
อืม
center ถูกป่ะอันนี้มี4คนก็อาจจะแบบ center คู่หรือเปล่า
เซนเตอร์
รอดูเลยรอดูเลยเนี่ยตื่นเต้นมาก unit นี้
เซนเตอร์คู่ center สี่คน
อืมอื ม
นะ
unit คนสวยอะเอาจริง
อืม
อาฮูมาโนดิวคือ
สวยจริงสวยจริง
unit คนสวย
สวยมาก
คนสวย
ชุดนี้ต้องแบบแซ่บๆแน่ๆบอกเลยชุดต้องแซ่บเพลงเนี้ย
สุด ไม่แต่ว่าต้องแบบต้องสวยอ่ะแบบดูแบบต้อง
มีแต่คนโต
อืมอืม
แบบสวยมากอ่ะ
เด่นๆหน่อย
แล้วก็แบบไม่ใช่แบบว่าคนแบบสวย ธรรมดาด้วยนะไม่ได้สวยน่ารักสวยแซ่บจ้า
เอ้ยสวยแซ่บ
อืม
เออ
เพจ
<laughs> รอดูเลย
รักนะคะเรา
เพจ
รักนะคะเมียเดียของหนู
<laughs> บอกรักบอกรักผ่านสื่อแล้ว
เออ บอกรักบอกรัก
กรี๊ด
คนสวยค่ะ
อุ้ย
ดีใจก็ดีใจกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ
เย่
ทุกๆคนเลยที่แบบว่าทั้งแฟนคลับ ของน้องๆและไซก็คงจะบอกว่าน่าชื่นตาบานกับการประกาศในครั้งนี้โดยทั่วกัน
นี่รู้สึกว่า
แล้วก็อยากบอกใช่
อืม
เพลงมันเยอะขนาดเนี้ย ไม่ได้มีแค่ไทยไทยเดียวแน่ๆรอดู
แต่มันเพลงแต่จำนวนเพลงมันเท่ากับซิงแรกเลยนะ
เท่าสิ่งแรก
ใช่ใช่เท่าสิ่งแรก
อืม
จะแบ่งเหรอ
คือ
อาจจะ
อ่ะ
ไม่แบ่ง
ไม่มี
แต่จริงๆ
หรอก
ออฟโวคอลอ่ะ
ต่อให้ แต่
ห้าหกเพลง
ไม่รู้นะพี่เจ้าว่าไม่มี
แต่จริง แต่จริงๆต่อให้มีหลายไทยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเราเพราะเราไม่ได้ซื้อแค่แผ่นเดียวแน่
เนี่ยอ๋อ
อ๋อ
ๆคือเราซื้อ 10แผ่น
ก็จริง
up อ่ะ10 20แผ่น up อ่ะเออ
อันนี้ก็จริง
นั่นแหละคือประเด็นสำคัญ
โอ้อันนี้ไม่รู้ อันนี้ขอดูก่อนแล้วกันค่ะ
ออกกี่แผ่นก็ซื้อหมดแหละจ้ะ
ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ Official ที่ แม้ว่าจะชอบประกาศงาน2-3 วันก่อนมีงานแต่ว่ารอบนี้ประกาศจริง 2ประกาศเป็นเดือนนะคะ
แต่แซวสิ
อันนี้ขอบคุณมากจะได้เตรียมตังค์กันเด้อปฏิโท
เอ๊ะ
เย้
จริงจริง
เอ๊ะเอ๊ะ
จริงจริง
ได้
มี
อ่า
มีสมาชิกมาเพิ่มมีสมาชิกมาเพิ่ม
นี่สมาชิก
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ครับ
react อยู่ค่ะ
เออ
อ๋อ
อัดคลิปเรียกอยู่ฮะ
โอเค
อ่า
พูด
ทักทายหน่อย
อะไรสักหน่อยไหมฮะ
ทักทายครับทักทาย
แต่สักหน่อยนะต้นน้ำเป็น center ฮะต้นน้ำเป็น
อ๋อ
center อีกแล้วฮะ
อ๋อสวัสดีฮะทุกคนพี่
ความภาคภูมิใจ
เย้
ให้พี่พูดอะไรได้ไหมอ่ะ
ท่านประธาน
ได้ได้
ได้ได้
พูดเลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ต้องการพูดไม่มีบัตร
อันนี้คืออะไรไปเตรียมไมค์หรือเปล่า
ไม่ไม่
ไมค์โฆษก
เรียวๆกันไป
ไม่ ฮัลโหลฮัลโหลสองสามโปรดทราบทุกคน
อ่า
วหนึ่งเรียกว
ว่าอย่างไ
ผม
สอง
ร
รู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวตีน้อยมากเลยครับตอนนี้
จ้า
ตีน้อยลูกแม่
แล้วผม แล้วใช่ถ้าขอบผมพูดสองเรื่องนะครับวันนี้ก็คือเรื่อง
ครับ
ได้เป็น center ของ ซิงสองนะคะนะใช่ไหมคือ
ใช่
อืม
พี่ก็ภูมิใจเหมือนเดิมแล้วพี่ก็ดีใจมากส่วน
ใช่
อืม
อีกเรื่องก็คือไลฟ์วันนี้ครับผมรู้สึกว่าผมโดนโกงครับผม
สคบครับ
ผมรู้สึก
ทุกคน
สคบ
ว่า
ทุกคนโดนโกง
สามไปถึงคุณท่านด้วยนะ
3 บวก 7เป็น10ครับแต่ว่า
ครับ
ถูกต้อง
ทำไมน้องถึงแยกรางวัลเหรอครับผมนี่งงมากเลยครับ
เรื่องแยกรางวัลไม่ติดนะคะเรื่องแยกรางวัลไม่ติดแต่ตีน้อย
ทันทัน
อ่าฮะ
ทำไมถึงไม่นับรูปในทวิตเตอร์
อัน
เออจริง
เออ
นี้ผมไม่ทราบได้เหมือนกันครับ
จริง
เออ
ทำไมนับแต่รูปในไอจีลูก
ไอจี
ผมจะปวด
ผมไม่ทราบได้เลยครับทุกคน
แม่ไปนั่งนับรวมมาให้แล้วนะ
เอ็นดูอ่ะ
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าไอ้ที่พูดเรื่องรูปในทวิตนี่คือไม่อ่านเลยครับข้ามมองข้ามไปเลยครับผม
ข้ามข้ามข้าม
ใช่
อยาก
หนี
เมินไปเลยอ่ะ
โล ร้ายกัน
คือ
มีแอป
ร้ายเด็กมันร้าย
คนทวง ตลอดแต่ว่าไม่อ่านเลยอ่านข้ามอ่านข้ามอ่านข้าม
จริง ข้าม เหมือนแบนคำว่าทวิตไว้อะ
เออจริง
แซว
แต่ก็
แซวนะลูก
ช่างกรองครับ
ภูมิใจฮะภูมิใจวันนี้ภูมิใจมากฮะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่ายอดคนดูไลฟ์น้องเยอะเหมือนกัน165
เยอะ
อืม
คน
โอ้
โอ้
ผมก็รู้สึกภูมิใจมาก
โหจะเหยียบ 200แล้วเนาะ
ดีใจอ่ะดีใจแทนน้อง
ใช
อืม่
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่า
มันไม่ได้แบบว่า
วันนี้ผมภูมิใจในตีมาก
ครับขอขอบคุณ
อุ้ยดีดมากวันนี้
นั่นแหละ
องุ่นน้อยหนาด้วยนะครับที่เข้ามาสนุกวันนี้
น้อยหน่าน้อยหน่าติดค่
ใช
น้อยนา
อจ้า
ยังไงก็
แบนองุ่นเลยแบน
แบรนด์น้อยนาแบรนด์องุ่น
ขออนุญาตแบนนะคะแบนองุ่นน้อยหน่าสับปะรดนะคะ
ครับ
<laughs> ขอแบนไปก่อน
โอ
ยังไงก็อ้ยากจะฝากข้อความถึงน้องๆที่แบบว่าไม่ได้ติดเซม
แบรนด์ไว้ก่อน
อืม
เพลงแรกด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า
อ่า
ส่วนตัวรู้สึกว่า มันไม่ได้แบบว่าแบ่งแยกขนาดนั้นอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาอาจจะแบบว่ามีการแบ่งคลาสหรืออะไรอย่างนี้เนาะไม่รู้ว่าน้องจะแบบว่ารู้สึก
อืม
feel bad อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่า ไม่ว่าน้องอาจจะได้อยู่เพลงไหนหรือว่าอยู่ตรงไหนแฟนคลับทุกคนมองเห็นหมดเสมอนะคะ จริงๆนะแล้วก็แบบ ถึงต่อให้แบบว่าพวกพี่จะแบบว่ามีคามิมีคนที่แบบโอ้โหพวกพี่หวีดกรี๊ดมากชอบมากแต่ว่าอันเนี้ยบอกจากใจตรงๆเลยว่าทั้ง family อ่ะทั้ง Last Idol Family อ่ะพี่รู้สึกแบบว่า
อืม
ชื่นชอบแล้วก็เอาใจช่วยทั้งหมดเลยนะไม่ว่าพวกหนูจะอยู่ตรงไหนอยู่แถวหลังสุดหรือแม้ว่าหนูจะอยู่หลังเวทีหนูจะกระโดดกระเด้งอยู่หลังเวทีพวกพี่ก็รับพลังงานเหล่านั้นได้เสมอนะคะรู้ไหมไม่ต้องแบบเสียใจไปนะแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่าใครจะผิดหวังหรือว่าอะไรยังไงอะไรยังไงอย่างนั้นก็เต็มที่กับมันนะลูกไม่ว่าอยู่ตรงไหนพวกพี่จะคอยให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยอยู่เสมอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สู้
นี่
ให้กำลังใจเสมอครับผม
กอด กอด น้องๆเสมอใช่
ใช่ support นะลูก support ทุกคนนะคะ
หนูต้องชนะ
เก่งมากทุกคนครับผมเก่ง
เอาเป็นว่าระหว่างรอ เวอร์ชันไทยออกมาก็สามารถฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นได้นะคะ
ใช่ไปแอบไปฟังเวอร์ชัน
<laughs>
ใช่
ญี่ปุ่น
ซ้อม
ใช่
ไว้ได้นะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะแบบว่ารวบรวมลิงก์ลงในตามแบบว่าช่องทางต่างๆของกะเพราหมูไว้ให้ละกันเนาะว่า
ไว้
อืม
แต่ละเพลงสามารถไปฟังได้ที่ไหนหรือว่าแบบจะเอาชื่อไปลอง search ก็ได้นะคะ โอเค ยังไงในเดือนหน้าไม่ใช่เดือนหน้าเดือนนี้แล้วสิในเดือนนี้
เดือนนี้แล้ว
ใช่
มีงานเยอะแยะ
เดือนนี้
อีกไม่กี่วันแล้ว
มากมายเลย ใช่อีกไม่กี่วันเท่านั้นแต่ว่าฉันอยากจะนอนเลยนอนแล้วก็ตื่นมาเป็นวันศุกร์เลยฉันจังเลยอะตอนเนี้ย
เรากำลังนับถอย ขอ
ไม่ใช่
วาบวาบ
เป็นข้ามวันที่9เลยได้ไหม
ศุกร์ พรุ่งนี้ด้วยนะศุกร์วันที่9 เลยได้ไหม
ตุกหน้าเลย
รีบรีบ
ใช่วันที่ศุกร์นะคะก็มีงานอิชิบันที่
ยัง
จำชื่องานเต็มๆไม่ได้มีที่เชียงใหม่นะคะ
เชียงใหม่
ไง
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะอย่าไปผิดเซ็นทรัลนะหาไม่เจอนะ
อืม
<laughs> แล้วก็วันที่10มีงานที่พัทยานะคะก็ ไปวิ่งกันได้หรือใครไม่วิ่งก็ไปเอาใจช่วยน้องๆได้นะคะที่หน้าเวที
บินกลับมา
ไปรอเจอ
ไปกันทั้ง family เลยทั้ง2วัน ใช่วันอาทิตย์มีอะไรอีกคะสกาย
แล้วก็บินไปเชียงใหม่อีกรอบครับผม ที่เดิมครับผม
มีงานอะไรคะพี่กัส <laughs> งานอิชิบันนะคะเหมือนเดิมเลย
ตัว อิจิบัน โพยูนิตโพเทนั่นเองโอ
ใช่
โอเทียอย่างเดียว
เค
ของยูนิโทเพีย
นะฮะ
โปรเทียหนึ่ง
อืม
ยูนิส
นอกจากนี้ก็ยังมี Idol Scape ปะ แล้วก็
ใช่
ใช่ไอดอลสเคปก็ข้ามไปทีหนึ่งวันที่18
แต่ว่าน้องๆไม่ได้ไป
เพราะ
อืม
หมดนะประกาศแล้วว่าคนไหนไปบ้าง
ใช่ยัง
ก็
ใช่ใช่
ไงพวกแบบว่า
ไปตาม
อุ๊ย
งานหรืออะไรเงี้ยก็ติดตามทาง Last Idol Official ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่
อืม
แล้วก็อาทิตย์ถัดไปก็มีงานอีกนะ
<laughs> อย่างเยอะ
เนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็มีวันที่14ด้วย14วันพุธหรืออะไรนั่นแหละแต่ยังไม่ประกาศว่าเป็นงานอะไร
บอกเลย
ก็รอติดตามนะจ๊ะขอบคุณนะคะแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าเป็นงานอะไรแต่แบบว่าบอกเป็นวันอย่างเงี้ยมาก็ดีสำหรับเราที่แบบ
นี่ อืม
โอเค
เป็นแฟนคลับที่แบบอยากจะตามให้ได้แบบว่าแทบทุกงานมันก็เหมือนได้เตรียมตัวเนาะ
อืมใช่
กราบขอบพระคุณ
อืม
Official นะคะในการพัฒนาการเรื่องนี้ที่แบบว่าเริ่มบอกงานเร็วขึ้นนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs>
โอเค ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิป reaction ของพวกเราก็คงจะต้องจบลงแค่นี้ ครั้งหน้า ไม่รู้ว่ามีประกาศอะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่า Last Idol เป็นวงที่ทำให้เราตื่นเต้นเสมอ ก็พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ และก็คอนเทนต์อื่นๆ สามารถพบได้ในช่องแก๊งกระเพราหมูนะจ้า อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok
ไอ
แล้วก็
ไอจี
เฮ้ย
YouTube ด้วยนะจ้า
ไอจี
IG ยังไม่มีจ้า ยังไม่ได้เปิดจ้า
ไม่มีจ้า
แต่ในอนาคตอาจจะมีจ้า
ได้ละ
ยังไงสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูกันจนจบนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย